แฟนๆ Coreball Cafe ครับอ่ะเราถึงเวลาแล้วฮะที่จะต้องมาจับตามอง เจ้าป่านะฮะ Nottingham Forest แบบเป็นจริงเป็นจังครับ เมื่อคืนครับ บุกไปเอาชนะ Wolverhampton Wanderers 3-0 นะฮะ ได้แต่หัววันเลยครับจากมอร์แกนกิฟส์ไว้ยิงทีมเก่านะฮะคริสวูดนะนาทีที่ 44 เป็นประตูที่ 12 ในลีกของเขาและไตโวโวนิยี่ฮะ บวกเพิ่มฮะในนาทีที่ 90 บวก 4 3-0 หวานเจี๊ยบ แข็งแกร่งเหลือเกินนะทีมของนานูโน่โอ้โหแต่จริงๆก็ ต้องชมเซลล์ด้วยนะฮะป้องกันลูกยิงลูกมง โดยเฉพาะยอร์เกนสตาร์ลาเซนกองหน้าของวูฟมีโอกาสเยอะแยะเลยฮะไม่ผ่านแม้แต่ลูกเดียวฮะ แล้วฟอเรสนี่ตกถึงตรงนี้นะฮะ อยู่อันดับ 3 ครับตามลิเวอร์พูล6แต้มแข่งน้อยกว่า1นัดก็คือสถานการณ์เท่ากับอาร์เซนอลเป๊ะเลยฮะ เหลือเชื่อนะฮะผ่านไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของฤดูกาลละคือนัดที่ 20 ฟอเรสอยู่ที่ 3 เท่ากับอาร์เซนอลและตามจ่าฝูงลิเวอร์พูล6แต้มบอกเลยฮะว่านัดหน้าในลีกฟอเรสจะเปิดบ้าน เจอกับลิเวอร์พูลด้วยฮะ ที่ซิตี้กราวด์ เดี๋ยวรอเล่นเอฟเอคัพสุดสัปดาห์เจอกันลูตันนะในวันเสาร์นี้นะฟอเรสนะเสร็จแล้วก็จะเปิดบ้านในวันอังคารนะเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลอย่าลืมว่าฤดูกาลนี้ในลีกลิเวอร์พูลแพ้ให้กับ ทีมทีมเดียวเท่านั้นซึ่งก็คือ Nottingham Forest นี่เองครับนี่คือเกมที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ ถึงตรงนี้ฮะลิเวอร์พูลยังเป็นเต็ง1ฮะ4จ่าย1อาร์เซนอล1จ่าย4แมนเชสเตอร์ซิตี้เต็ง3ฮะ1จ่าย25ฟอเรสต์ขยับขึ้นมาเป็นเต็ง4คู่กับเชลซีครับ1จ่าย50ฟอเรสต์นี่ชนะในลีกมา6นัดรวดเลยฮะนี่เป็นครั้งแรกในลีกสูงสุดของพวกเขาตั้งแต่ฤดูกาล 1966/67 เลยครับโอ้โห50 กว่าปีเกือบ60 ปีเลยฮะ มันสุดยอดไปหมดนะฮะและที่สำคัญ6นัดที่ว่านี้ฮะ4นัดหลังเป็นการชนะแบบคลีนชีทซะด้วยครับยิงเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ถึงถิ่นเลยฮะชนะสเปอร์ในบ้านตัวเอง 1-0 บุกไปชนะเอเวอร์ตัน 2-0 แล้วบุกไปชนะวูฟ 3-0 4นัดหลังเกมเยือน3นัดชนะเกม0ทั้งหมดเลยฮะ สุดยอดไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเจ้าป่านี่คือเซอร์ไพรส์อย่างแท้จริงในฤดูกาลนี้นะฮะเกมรับพวกเขาเสียไปแค่19ประตูจาก20เกมเสียเท่ากับลิเวอร์พูลเลย ทีมที่เป็นเบอร์1ในตอนนี้คืออาร์เซนอลนะเสีย18ประตู ซึ่งก็เป็นสไตล์ของนูโน่อยู่แล้วนะฮะนูโน่เอสปิริโตซานโตเป็นเจ้าพ่อเกมรับตั้งแต่สมัยคุมวูฟอยู่แล้วนะ4ตัวบนพวกเขาน่ากลัวแล้วกันนะฮะวูดอีลังกากิฟส์ไวท์ฮัสซันโรยเล่นดีทุกตัวฮะขับเคลื่อนความเข้าใจเกมอะไรต่างๆฮะโจมตีคู่ต่อสู้ได้ตลอดคู่เซนเตอร์ยังไม่เล่นโควิชกับมูริโลก็ เหนียวแน่นแข็งแกร่งนะฟูลแบ็กก็ดีนะไอหน้านี้แมวชอบเป็นพิเศษเลยแบ็กขวางพวกเขานะฮะแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์ อดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะ ติดตามครับว่าฟอเรสต์ฤดูกาลนี้โอเคฮะเรื่องแชมป์มายากแต่ว่า top 4 พวกเขาได้ลุ้นเต็มๆนะฮะส่วนวูฟฮะอยู่เหนือโซนตกชั้นด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าอิปสวิชแค่แต้มเดียวฮะชักไม่ดีเลยให้วูฟทีมหมาป่าก็ต้องลุ้นหนีตายกันนะตอนนี้เซาท์แฮมป์ตัน50จ่าย1เลสเตอร์เต็ง2ฮะ11จ่าย4อิปสวิช5จ่าย4วูฟเต็ง4ฮะ2จ่าย3เอเวอร์ตันด้วยนะฮะ4จ่าย11คืนนี้มีคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกฮะคู่แรกระหว่างอาร์เซนอลกับ นิวคาสเซิลนะฮะตี 3นะอาร์เซนอลได้เปรียบเล่นที่ลอนดอนน้าแมวมองว่านิวคาสเซิลการที่พวกเขาไม่มีบรูโน่กิมาไลส์กลางตัวทีเด็ดเลยนะฮะแล้วก็ฟาเบียนแชร์เซนเตอร์ฮาฟตัวเก่ง ส่งผลนะ มาเล่นที่ลอนดอนด้วยเจอโอเดการ์ด มาร์ติเนลลี่เชซุสทอสซาเข้าไปนะฮะแม้ว่านิวคาสเซิลจะชนะลีกมา5นัดรวด น่าจะได้เวลาสะดุดแล้วนะขาดบรูโน่ มัน ถือว่าหนักหน่วงจริงนะฮะชี้ที่ตรงนี้ฮะว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านมีโอกาสที่จะทุบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ครับผม